สวัสดีค่ะ เรามาดูเรื่องการดุลสมการ โดยใช้ครึ่งปฏิกิริยานะคะ คราวก่อนเราเรียนเรื่องการดุลสมการโดยใช้เลขออกซิเดชันไปแล้ว คราวนี้มาถึงเรื่องการดุลสมการโดยใช้ครึ่งปฏิกิริยานะคะ อันนี้ค่อนข้างง่ายถ้านักเรียนเข้าใจแล้วก็ไปพร้อมๆกันนะคะ ในปฏิกิริยานะคะก็จะมีปฏิกิริยาออกซิเดชันปฏิกิริยารีดักชัน แล้วนอกจากนี้ยังจะมีการทำปฏิกิริยากันในสารละลายกรดและการทำปฏิกิริยาในสารละลายเบส ซึ่ง2อันนี้นะคะต่างกันแค่ มีไฮโดรเจนบวกกับ OH ลบเท่านั้น นอกนั้นหลักการจะเหมือนกันหมดเลย ข้อที่1ก็คือ เราจะดุลอิเล็กตรอนก่อนนะคะ ดุลอิเล็กตรอนทำไม ในการที่จะรับอิเล็กตรอนให้อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนจะต้องมีเท่ากัน สมมุติครูมีอิเล็กตรอนอยู่5ตัว นักเรียน ก็ต้องรับอิเล็กตรอน5ตัวเช่นเดียวกัน ถ้าครูมีจำนวนครู2คน ให้คนละ5ตัว นักเรียนก็ต้องมารับอิเล็กตรอน10อิเล็กตรอนจากครูใช่ไหมคะ เพราะว่าครูมี2คน คนหนึ่งให้5อิเล็กตรอน นักเรียนก็ต้องมารับอิเล็กตรอนจากครูทั้งหมด10อิเล็กตรอนนั่นเอง ถัดมาข้อที่2นะคะ ข้อที่2คือดุลประจุโดยการเติมไฮโดรเจนบวก หรือถ้าเป็นในสารละลายเบสก็จะเติม OH ลบ แต่ให้นักเรียนเติมไฮโดรเจนบวกก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูในสารละลายเบสว่า ถ้าเราจะทำสารละลายกรดให้เป็นเบสเราจะทำยังไง โดยเริ่มแรกคือเราจะต้องเติมไฮโดรเจนบวกไปก่อนนะคะ ถัดมาข้อที่3ก็คือการดุลออกซิเจนและไฮโดรเจน ถ้าจะดุลออกซิเจนและไฮโดรเจนให้เท่ากัน เราจะดุลโดยการเติมน้ำหรือว่า H2O นั่นเอง เติมน้ำนะคะ คราวนี้หลักการมีอยู่แค่3ข้อเท่านี้เอง เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างก็คือในขั้นตอนแรกในการที่จะดุลสมการนะคะ ต้องหาเลขออกซิเดชันก่อน I 2ก็จะเป็น0นะคะ O S 2 O 3 2ลบ O ลบ3 S บวก2นั่นเอง I ลบก็คือลบ1นะคะ O ลบ2 6ตัวก็12นะคะ12ตัดออก2 S ก็จะเหลือบวก 2.5 นะคะ อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องจุดทศนิยมนะคะ มันสามารถเป็นได้ ต่อไปก็เป็นการจับคู่นะคะ อันไหนจะเป็น oxidation อันไหนจะเป็น reduction นั่นเอง ตัวที่เป็น oxidation เลขเพิ่มขึ้นก็คือ H2O 3 2 ลบนะคะ กลายไปเป็น H4O 6 แล้วก็ 2 ลบนั่นเอง จากนั้นใส่อิเล็กตรอนเข้าไปค่ะ ครึ่งปฏิกิริยา oxidation oxidation คือให้อิเล็กตรอนออกไป เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนจะอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนั่นเอง ก็คือบวกกับอิเล็กตรอน 1 ตัว อิเล็กตรอน 1 ตัว อิเล็กตรอน 1 ตัวนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงจาก 2 ไปเป็น 2.5 1 ตัวก็คือ 0.5 นั่นเอง 1 ตัวคือ 0.5 อิเล็กตรอน แต่ในปฏิกิริยานี้จะมีอิเล็กตรอนทั้งหมดกี่ตัวคะ สูงสุดคือ 4 ตัว เพราะฉะนั้น 4 คูณ 0.5 ก็จะได้ 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่ 2 อิเล็กตรอน ข้างหน้าต้องดุล S ให้เท่ากันนะคะ ให้เท่ากับข้างหลัง ข้างหลังมี 4 ข้างหน้ามี 2 ก็ดุล 2 เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอน 1 ตัวคือ 0.5 4 ตัวก็คือ 2 อิเล็กตรอนนั่นเอง เข้าใจไหมคะ อ่ะ ทีนี้เช็คนะคะ ออกซิเจน 3 คูณ 2 เป็น 6 ข้างหลังก็มี 6 เท่ากันแล้ว ถัดมาดูครึ่งปฏิกิริยา reduction กันค่ะ ครึ่งปฏิกิริยา reduction ตัวที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ I 2 จาก 0 กลายไปเป็น I ลบนะคะ I ลบมี 1 ตัว เพราะฉะนั้นจาก 0 กลายเป็นลบ 1 มีอิเล็กตรอนที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ 1 อิเล็กตรอนบวกอิเล็กตรอนด้านหน้า reduction รับอิเล็กตรอนเข้ามาก็คือบวกอิเล็กตรอนด้านหน้า แล้วอิเล็กตรอน I มี 2 ตัวข้างหลังก็ต้องใส่ 2 เมื่อมี 2 ตัวอิเล็กตรอนก็ต้องมี 2 ตัวเช่นเดียวกันค่ะ 1 ตัวมีเลขออกซิเดอิเล็กตรอนเปลี่ยนแปลง 1 ตัว ตรงนี้นะคะ I 1 ตัวเลขเปลี่ยน 1 อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้น I มี 2 ตัวก็ 2 อิเล็กตรอนนั่นเอง จากนั้นดูอิเล็กตรอน ดูอิเล็กตรอน ถ้ามันเท่ากันแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ถ้ามันเท่ากันแล้วสามารถรวมสมการได้เลย แต่ถ้ามันไม่เท่าจะต้องทำอิเล็กตรอนให้เท่ากัน ทำอิเล็กตรอนให้เท่ากัน แต่ตอนนี้มันเท่ากันอยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถตัดกันได้เลย ตัวที่เหมือนกันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันตัดกันได้เลย ตัวที่เหมือนกันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันตัดกันได้เลย แต่ถ้าตัวที่เหมือนกันอยู่ฝั่งเดียวกันให้เอามาบวกกันนะคะ ก็จะเป็นปฏิกิริยารวมก็จะเป็น 2S 2O 3 2 ลบ บวกกับ I 2 ได้เป็น S 4 O 6 2 ลบ บวกกับ 2 I ลบนะคะ ทีนี้วิธีการเช็คอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายว่าถูกหรือไม่ถูกนะคะ ให้เช็คประจุนะคะ ประจุด้านหน้าลบ2คูณกับ2เป็นลบ4ส่วนด้านหลังลบ2กับ I ตรงนี้นะคะลบ2เหมือนกัน รวมเป็นลบ4เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหน้ากับหลังเท่ากันแล้วก็ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2 Fe บวก2 Mn บวก7 O ลบ2ไฮโดรเจนบวก1 Fe บวก3 Mn บวก2 O บวก1ไฮโดรเจนบวก1 O ลบ2นั่นเอง ถัดมา ปฏิกิริยาออกซิเดชันครึ่งออกซิเดชันนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้น ก็จะเป็น Fe 2บวกไปเป็น Fe 3บวก จาก2ไปเป็น3ก็1อิเล็กตรอนบวกอิเล็กตรอนเดียว แค่นี้ค่ะ ไม่มีตัวอื่นแล้ว ต่อมาครึ่งรีดักชันลดก็จะเป็นตัว Mn O 4ลบนะคะ กลายไปเป็น Mn 2บวก Mn จากบวก7ไปเป็นบวก2แสดงว่าเปลี่ยนแปลงไป5อิเล็กตรอน 5อิเล็กตรอนนั่นเอง มีตัวเดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องคูณอะไรเข้าไป ทีนี้สิ่งที่ต้องดูต่อไปนี้นะคะ ด้านหน้าจะมีออกซิเจนเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ด้านหลังไม่มีออกซิเจน เมื่อไม่มีออกซิเจนนะคะ ก็จะต้องเติมน้ำเข้าไปเพื่อดุลออกซิเจน ข้างหน้ามี4ออกซิเจน ข้างหลังก็ต้องเติม 4H2O เข้าไป พอเติม H2O เข้าไปแล้ว ไฮโดรเจนก็จะเพิ่มขึ้นมา ข้างหน้าเราก็จะเติมไฮโดรเจนบวกค่ะ เติมกี่ตัวก็มาดูข้างหลังมีกี่ตัว มี8ตัว จากนั้น ดูครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันกับครึ่งรีดักชัน ทำอิเล็กตรอนให้เท่ากัน ค่าออกซิเดชันมี 1 รีดักชันมี 5 เพราะฉะนั้นด้านบนเราจะคูณ 5 เข้าไปนะคะ คูณ 5 เข้าไป ก็จะเป็น 5 Fe 2บวก 5 Fe 3บวก และ 5 อิเล็กตรอนนั่นเอง จากนั้นก็จะตัดกัน ตัวที่เหมือนกันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันตัดกัน และรวมสมการกลายเป็น 5 Fe 2บวก บวก MnO 4ลบ บวกกับ 8 H บวก ได้เป็น 5 Fe 3บวก บวก Mn 2บวก และบวก 4 H2O นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปฏิกิริยาที่อยู่ในกรดนะคะ ทราบได้ยังไงว่าอยู่ในกรด เพราะว่าจะมีไฮโดรเจนบวกเข้าไปนะคะ ไฮโดรเจนบวกเข้าไป แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีเขาเขียนระบุว่าเป็นปฏิกิริยาในเบส เป็นปฏิกิริยาในเบสนะคะ ก็จะต้องมี OH เข้ามาเกี่ยวข้อง จะต้องมี OH เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น OH ทำยังไงให้สมการนี้เป็นเบส ก็เติม OH ลบเข้าไปค่ะ เติมเข้าไปทั้งสองข้าง เติมเข้าไปเท่าไหร่ มีไฮโดรเจนบวกเท่าไหร่ ให้เติม OH ลบไปเท่านั้น มีไฮโดรเจนบวกเท่าไหร่ ให้เติม OH ลบไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นในปฏิกิริยานะคะ ก็คือมี 8H บวก ก็จะบวก 8OH ลบเข้าไปทั้งสองด้านนะคะ บวก 8OH ลบเข้าไป จากนั้นดูนะคะ 8H บวกบวก 8OH ลบตัวนี้จะกลายไปเป็น H2O นั่นเอง เท่าไหร่ H2O ก็คือ 8 H2O นั่นเองค่ะ กลายเป็น 8 H2O จากนั้นตัวที่เหมือนกัน ตัวที่เหมือนกันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันให้ตัดกัน เราก็จะตัด 4 น้ำข้างหลังออก แล้วก็ตัดข้างหน้าจาก 8 ก็เหลือ 4 H2O นั่นเองค่ะ ตรงนี้เข้าใจเนาะ ข้างหน้ามี 8 ข้างหลังมี 4 ตัดออกนะคะ ข้างหน้าก็จะเหลือ 4 นั่นเองค่ะ อันนี้คือเราจะทำให้อยู่ในเบสนั่นเอง ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างโจทย์ ตัวอย่างโจทย์จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้าสมมุติโจทย์ให้มา โจทย์ให้ OH ลบมาแบบนี้ เราก็ทราบได้เลยว่าเป็นตัวนี้เป็นเบสนะคะ ในการดุลสมการเราก็จะดุลโดยเติมไฮโดรเจนบวกเข้าไปก่อน เพื่อความง่ายและเราค่อยไปปรับเป็น OH ลบนะคะ หรือจะเป็นตัวอย่างโจทย์ อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เขาก็จะระบุมาว่าในสารละลายเบสนั่นเอง โอเคค่ะสำหรับตัวอย่างแล้วก็วิธีการดุลสมการโดยใช้ครึ่งปฏิกิริยาอันนี้ก็หวังว่านักเรียนจะทำความเข้าใจแล้วก็เตรียมตัวในการที่จะสอบนะคะ